เสนอตัวอย่างบางตอนทรชนเดนตาย กำกับการแสดงและสร้างโดยครูบารุต หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 เดือนสิงหาคม ปี 2512 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง สมัยนั้นจะเรียกว่าเป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับหมายถึงว่าไม่มีการบันทึกเสียงพากย์ไว้ในฟิล์ม เวลาจะฉายที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงทุกรอบนะครับฉายวันละ4รอบ5รอบทุกรอบก็จะมีนักพากย์นะครับอย่างน้อย2คนนะครับเป็นคู่พากย์ชายหญิงไปนั่งพากย์กันสดๆนะครับมีคนทำเสียงเพลง background มีคนทำเสียงเอฟเฟกต์อยู่ข้างๆนะครับก็เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมการฉายหนังของคนในสมัยก่อนนะครับถ้าเกิดยังนึกไม่ออกนะครับหนังเรื่องทรชนเดนตายนี้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ของหนังที่คุณอุ๋ยนนทรีเป็นผู้สร้างนะครับชื่อเรื่อง มนต์รักนักพากย์นะครับจะเป็นหนังที่เป็นตัวยืนนะครับที่อยู่ในหนังตลอดนะครับที่มีการพากย์สดๆโดย คุณมานิตมนุษย์ห้าเสียงนั่นแหละครับนั่นคือขนบคือวัฒนธรรมจริงๆของคนในสมัยนั้นนะครับ หนัง 16 มม.ภาคสดๆในเมืองไทยนั้น เริ่มได้รับความนิยมในช่วงที่หลังจาก เกิดสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ช่วงนั้นแหละครับแล้วก็ฮิตสุดขีด 2492 นะครับ 2492 ไปจนถึงนู่นเลยครับ 2515 นะครับเรียกว่าเป็นการฉายหนัง 16 มม.ภาคสดๆทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ และเมื่อสิ้นปี 2515 นะครับขึ้นปี 2516 เมืองไทยก็หันกลับไปสร้างหนัง 35 มม.แต่ว่าใช้วิธีพากย์บันทึกเสียงไว้ในฟิล์มนะครับแต่ว่ายังไม่นิยมอัดเสียงนักแสดงสดๆในขณะที่ถ่ายหนังแบบนี้นะครับ ไว้ในฟิล์มนะครับเนื่องจากว่ายังมียุคของนักพากย์ที่เรียกว่ายุคทองของนักพากย์ยังครองเมืองอยู่และอีกอย่างหนึ่งนะครับการถ่ายหนังไม่อัดเสียงนั้นต้นทุนไม่สูงนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งยาก ดาราหนังที่เห็นแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องท่องบทนะครับจะมีผู้ที่บอกบทยืนอยู่ในระยะใกล้ๆนะครับตะโกนบอกบทเสียงดังๆดาราแค่เพียงทำอารมณ์แล้วก็พูดตามคนที่บอกบทนะครับอาจจะพูดตกหล่นหรือพูดเกินบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่เสียรูปไม่เสียทรงเขาก็จะแก้บทแล้วก็ถ่ายกันต่อไปนะครับเรียกว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะสบายหน่อยนะครับไม่ยุ่งยากแล้วเวลาถ่ายหนังแบบนี้นะครับเสียงรบกวนจะมีแน่นอนนะครับเพราะว่ามีทั้งเครื่องปั่นไฟ นะครับมีทั้งคนในห้องถ่ายที่เดินไปเดินมา เสียงก็จะเข้าไมโครโฟนนะครับถ้าอัดเสียงไว้ ทีนี้พอถ่ายไม่อัดเสียงก็จะสบายหน่อยนะครับไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องกังวล วันนี้ที่ผมเล่ายาวนะครับเพราะว่ามีบางท่านสงสัยนะครับว่าพระเอกอย่างมิตรชัยบัญชาก็มีเสียงนะครับนี่คุณประจวบฤกษ์ยามดีคุณเมตตารุ่งรัตน์ก็มีเสียงนะครับทำไมไม่ใช้เสียงนักแสดงจริงๆนะครับก็เป็นขนบนะครับตั้งแต่นู้นเลยครับ 2492 เรื่อยมา จนถึง 2515 แล้วก็จนถึงนู่นเลยครับเกือบยุคปัจจุบันนะครับก่อนที่หนังวัยรุ่นจะเข้ามา เสียงของดาราทุกคน จะมีนักพากย์อาชีพเป็นคนพากย์ให้นะครับ ถ้าช่างสังเกตนะครับหนังที่นิยมอัดเสียง นักแสดงจริงๆขณะถ่ายทำส่วนใหญ่จะเป็นหนังของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับที่อัดเสียงจริงนะครับแล้วก็เวลาเราดูหนังฉากต่อเนื่องเราจะรู้นะครับว่ามีเสียงหรือว่ามีอารมณ์หนังกระโดดด้วยนะครับเพราะว่าเวลาอัดเสียงแต่ละครั้งนั้นต้องเริ่มต้นใหม่นะครับก็ มาถึงเรื่องทรชนเดนตายนะครับที่นำมาฉายเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับจริงๆหนังยาวนะครับแต่ว่า วันนี้ผมจะตัดเป็นเฉพาะฉากที่แอคชั่นนะครับนี่คุณเมืองเรืองปัทมินนะครับยิ่งไปถูกคุณ เมตตารุ่งรัตน์นะครับคุณประจวบฤกษ์ยามดีนะครับเข้าไป ช่วยนะครับ เป็นหนังที่คล้ายๆกับหนัง สายลับหนังจารกรรม เป็นหนังแนวบู๊อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ครูมารุตเป็นผู้ทำขึ้นนะครับแล้วก็ ใช้อาวุธที่ทันสมัยมีความแปลกนะครับเห็นไหมครับฉากนี้คุณอดุลดุลยรัตน์คุณมิตรชัยบัญชาคุณ อดินันท์สิงห์หิรัญ แล้วก็นี่คุณโสภาสถาพรนางเอกนะครับด้านหลังหมวกสีแดงคุณ ฐานทัศน์วิภาตโยธินนะครับผู้ชายที่เดินออกไปนั้นเป็นดาราใหม่ น่าจะชื่อแมนสวงนะครับมาดูอาวุธ หัวจรวด แล้วก็นี่คือ พระเอกนะครับ สมัยก่อนเวลา บทเลิฟซีน แบบนี้แหละครับใช้วิธี บังกล้อง แล้วนี่ก็คือฉากท้ายๆเรื่องนะครับที่จะต้องเข้าไปทลายรังนะครับ นี่ครับเข้ามาแล้ว ก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นหนังมิตรชัยบัญชาที่มีให้ดูแล้วนะครับ แต่ว่าฟิล์มคนละตัวกันนะครับท่านใดที่จะดูก็ลองพิมพ์ค้นดูนะครับชื่อทรชนเดนตายนี่แหละครับแต่ว่า สีสันจะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ขนาดใส่หน้ากากแล้วผมยังรู้ว่าเป็นใครเลยนะครับ เข้าไปนานเกินไปแล้วนะครับตามกำหนดนะครับ ก็จะต้องเข้าไปนะครับ นี่มิตรชัยบัญชา ต่อยกับ เมืองเรืองปัทมินนะครับ คุณเมืองเรืองนี่ผมเห็นที่ โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงสมัยก่อนเวลามีงานรำลึกมิตรชัยบัญชา ก็มาเล่าเรื่องนะครับว่าแสดงหนังกับมิตรนะครับ นี่ครับเข้ามาถึงห้องบัญชาการแล้วนะครับ ก็จับตัวได้ เดี๋ยวนางเอกนะครับอยู่ในชุดนอนนะครับคุณโสภาสถาพรทีนี้ก็จะต้องเป็นฉากดวลกันนะครับ ระหว่างมิตรชัยบัญชากับเมืองเริง ดวลด้วยมีดนะครับ นี่ครับแต่ว่า มัดขากันไว้นะครับไม่ให้หนีจากกัน อ๋อนะครับ เดี๋ยวนะผมดูมัดอะไรเนี่ย มัดเอวหรือมัดเอวนะครับ ช่วงนั้นถ่ายฉากที่ด่วนลักษณะนี้มีหลายเรื่องนะครับนี่คุณอดุล เข้าไปวางระเบิด อาวุธลับในถ้ำนะครับเพื่อที่จะระเบิดทิ้งทั้งอาวุธแล้วก็ระเบิดถ้ำ บัญชาการของผู้ก่อการร้ายนะครับ ดูการสร้างฉากนะครับเป็นการสร้างฉากนะครับ แล้วก็ทำทีเป็นปีนขึ้นไปนะครับ ส่งสัญญาณขึ้นมานะครับ นี่ถ่าย เป็นฉากกลางคืนนะครับ เข้ามาลอบทำลายฐานทำลายเครื่องนะครับ คุณโสภานี่ในเรื่องจะเป็นเด็กที่ถูก ฝั่งนี้เก็บมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ ให้ทำงานเกี่ยวกับการ จารกรรมและฆ่าผู้คนนะครับ ภายหลังนี่ก็เปลี่ยนใจนะครับเมื่อเจอพระเอก รู้ถึงความลับนะครับ ต่างๆก็เปลี่ยนใจ มิตรกับโสภาแสดงหนังด้วยกันไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมีลิฟต์ด้วย ยิงครับ เขาเขียนชื่อดาราไว้นะครับดูคุณเมตตานะครับในชุดนักประดาน้ำหญิงนะครับขึ้นมา ฉากนี้แหละครับที่เอาไปอยู่ในเรื่องมนต์รักนักพากย์นะครับ ระเบิดแล้วครับ กดระเบิด ระเบิดผ่าน รูปช้างรูปแมวนะครับที่ ทิ้งไว้ที่ห้องนะครับ แล้วก็กองกำลังก็ บุกเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ ทำลายล้างให้หมดนะครับคุณประจวบเรื่องยามดีก็กลายเป็นทหาร ถ้าดูเรื่องมนต์รักนักพากย์นะครับก็จะจำเรื่องนี้ได้อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับก็จะเป็น ฉากที่ ตัวนักพากย์นะครับคุณ หนึ่งธิดา คุณเวีย คุณก้าวจิรายุนะครับก็ พากย์หนังที่โชว์กันก็เรื่องนี้แหละครับแล้วก็ที่ไปพากย์ในค่ายทหารแล้วก็ ไม่พอใจหัวหน้านะครับที่ไปบอกนู่น ทหารบอกว่า ตัวนางเอกนั้น เป็นภรรยานะครับ ก็เลยพากย์หนังแบบ จืดๆนะครับไม่เข้ากับหนังนะครับ ก็เรื่องนี้แหละครับเรื่อง ทรชนเดนตายนะครับ เอาไปใส่ในหนังเรื่อง มนต์รักนักพากย์นะครับก็มีอีก ที่ใส่ไปก็จะมี บันทึกรักของพิมพ์ชวีนะครับนางพลายตานี อะไรล่ะ ถ้าฝั่งนู้นนะครับฝั่งอีกจอหนึ่งจอกัปปนาตก็ เจ้าอินทรีกับเจ็ดพระการนะครับที่ใส่ลงไป สำหรับผมแล้วถือว่า มนต์รักนักพากย์นั้นคือหนังเกี่ยวกับมิตรชัยบัญชาเรื่องท้ายสุดนะครับที่มีการทำขึ้นนะครับ ทำให้รู้สึกว่ามิตรชัยบัญชานั้นยังอยู่นะครับทั้งที่ มิตรชัยบัญชานั้นเสียชีวิตไปตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม 2513 นะครับแต่ว่าทุกวันนี้พวกเรา พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานะครับกลุ่มไปวันวันวัน ก็ยังดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับมิตรชัยบัญชา ติดต่อกันเรื่อยมานะครับปีนี้จะเป็น ครบ 55 ปีแล้วนะครับที่พระเอกมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตนะครับ นี่คุณอดินันท์สิงห์หิรัญนะครับที่โดนระเบิดเมื่อสักครู่นะครับโอ้ยเจ็บยังไม่อยากตาย ฉากจบเท่นะครับ เอาไปรักษาตัวแล้วก็ยืน คู่กันนะครับ มิตร-โสภา-เมตตา-อดุลย์นะครับก็ นี่แหละครับ ทรชนเดนตาย ที่ออกฉายเมื่อปี 2512 ครับ